เชิญมาเข้ามาสร้างสังคม เชิญเข้ามาดูให้รู้ให้
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออบอุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเคนยา
แล้วก็จะมา แนะนำ วัฒนธรรมในชาวโศกในขนมโศกของเรานะครับที่ระหว่างอก วันทา อภิวาทก้มลงไปผู้หญิงเข้ามือสองผู้ชายต่อสองนะครับ
อ้าวยกมือขึ้น ชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วบอกว่าเด็กดี
เจ็ดสามสามสี่ สามสี่
ทุกเสียจริงสังคมต้อง
เอฟ เอฟ เอฟ
สร้างบุญ
แม่ฐานนะครับแม่ฐานงานนี้นะครับ
เป็นดังญาติน้องพึ่งพาผู้รู้ดีแล้วซึ่ง
เหนื่อยทุกอย่างของชาวนา
หมดนะครับ กินผักด้วยนะได้โต เหนื่อยดีค่ะ ลงไปไม่เท่าไหร่ ได้ออกกำลังกายดีมากค่ะ
ขัดไปเลยนะ
ตัวเขียวนี้นะคะเราแช่น้ำมาแล้ว หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ
ญาติเมื่อที่
เป็นไงบ้างเมื่อคืนใคร น่ะนอนไม่หลับบ้างมีไหม
รู้สึกได้เลยว่าคุณอามีความเมตตาให้กับเด็กทุกคน ไม่ว่าคุณครูจะ รู้สึกโมโหเด็กๆในการกระทำในบางเรื่องแต่คุณอาเนี่ยก็จะมีแต่รอยยิ้มแล้วก็คำพูดที่ดีๆเสมอทุกคนเลยนะคะ
ผมประทับ ใจที่นี่ในเรื่อง ในการทำของใช้ไว้ใช้เอง ไม่ต้องไปซื้อค่ะ ผมดูได้แง่คิดว่าถ้าเรารังเกียจการขัดห้องน้ำก็จะไม่มีใครทำเพราะคิดแต่แบบนี้ค่ะ
ยุ้งขอขอบคุณกับพี่พี่ที่พี่ดูแลผม และขอ ขอบคุณที่ให้ความรู้การทำ ทอดมันกากถั่วเหลือง ไม่รู้เลยว่ากากถั่วเหลืองสามารถทำทอดมันได้
เอาไปกินที่โรงเรียนค่ะไปผัดถั่วงอกกินที่โรงเรียน